คุณหนูเองมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้
ค่ะ
กรดไหลย้อน
ค่ะ
แล้วก็มีอาการปวดประจำเดือนและข้อเข่า
ค่ะ
เอ่อคุณหนูเริ่มมีอาการภูมิแพ้
ค่ะ
ก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงเป็นตั้งแต่เล็กหรือว่าเป็นเมื่อไหร่
ไม่อะค่ะเพิ่งเป็นก็เป็นมานานแล้วอะค่ะแบบเป็นก็มันจะจามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำมูกใสๆก็จะไหลอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเวลาเจอฝุ่นเจออากาศร้อนอากาศหนาวอะไรเงี้ยค่ะโดนพัดลมนี้ไม่ได้เลย
ครับ ทำงานอะไรครับปัจจุบัน
อ๋อตอนนี้เป็นแม่บ้านอยู่ค่ะ
เป็นแม่บ้านแน่นอนแหละต้องทำความสะอาดบ้าน
ใช่ค่ะ
เจอฝุ่นก็
ไม่ได้เลยจามน้ำมูกไหลตลอด
จามเลย คุณนุคุณนุเห็นใช่ใช่ไหมฮะ เห็นเห็นใช่ไหมฮะ เห็นเห็นว่าเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เอาไหม
คือฝุ่นก็ ก็จามเลย แล้วเราได้ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างฮะ
ก็ เป็นกำลังใจอย่างเดียวครับ
เป็นกำลังใจอย่างเดียวนะ <laughs> ก็ต้องเพลาลง
ครับ
นะฮะหรือต้องหาผ้ามากั้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะอากาศเย็นก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะเจอฝุ่นไม่ได้เลย
อากาศร้อน มันรุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็จะจามบางทีนอนไม่ได้นะคะต้องนั่งเอา
อ๋อก็คือแค่จามแต่ไม่มีผื่นไม่มี
คือ บางมีค่ะมีผื่นจนต้องไปฉีดยาเหมือนกันนะคะ
อืม
มีผื่นขึ้นตามตัวอย่างเงี้ย
มีผื่นขึ้นตามตัวอ่าฮะ
ค่ะหมอก็ต้องเจาะเลือดดูว่าทำไมแบบเป็นบ่อยมากอะไรเงี้ย
เป็นทีก็ ไปหาที
ค่ะ
หรือหรือยังไงฮะ
ก็เป็นทีเวลาผื่นขึ้นก็จะไปหาหมอทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ไปหาที
ค่ะ
แล้วแล้ว ระงับหรือว่าดูแลอาการยังไงฮะ
ก็ทานยาค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกฝุ่นละอองอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันหนีไม่ได้นะ
ใช
ออ่กถนนหนทางก็ต้องเจอฝุ่นละออง
ใช่ค่ะ
ก็แพ้อีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นโรคที่ไม่รู้สาเหตุนะครับอ่ะมาต่อมากรดไหลย้อน
ค่ะ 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 ค่ะ
มันมาเมื่อไหร่ฮะ
มันมาเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาเมื่อไหร่แต่อยู่ๆมันจุกมันจุกตรงตรงเนี้ยค่ะก็ยัง
จุกหลังจุกเนื่องจากอะไรทราบไหมฮะ
ไม่ทราบสาเหตุเลยว่ามันจุก
หมายถึงว่าเป็นหลังรับประทานอาหารหรือว่าเป็นหลังการดื่มน้ำหรือเป็น
ไม่ได้สังเกตแต่บางทีมันอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันอยากเป็นก็เป็นเลย
ใช่
แล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็จะจุกอยู่ตรงเนี้ยจุกจนต้องเอานิ้วกดกดที่ท้องตรงเนี้ยค่ะค่ะ
อืม
แต่พอทานบีมไปอาการนี้มันหายไปเลย
ก่อนหน้านั้นต้องเท้าความว่ามีการรับประทานอาหารเป็นปกติไหมฮะ
ก็เป็นปกติอย่างนี้ค่ะแต่จะชอบทานอาหารพวกรสจัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ้าวทางนั้นเอาสองอาการก่อนอาจารย์ครับภูมิแพ้สาเหตุมีไหมครับ
ค่ะ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อไอ้ การแพ้ฝุ่นละอองหรืออะไรพวกเนี้ย ถ้าในคนปกติเขาก็จะตอบสนองแบบง่ายๆเช่นฝุ่นเข้าไปในจมูกมันก็จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมากลืนกินซะแล้วมันก็จบเรื่อง
ครับ อืม
แต่ทีนี้สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แบบรุนแรงเนี่ยเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมันมองว่าไอ้ฝุ่นละอองหรือละอองเกสรหรือความร้อนเย็นเนี่ยเป็นตัวอันตรายต่อร่างกายคือเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดพลาดอะนะฮะ มองว่ามันเป็นเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นมันก็ต้องต่อสู้ถูกไหมฮะ
ครับ
ไม่ให้อันตรายเกิดขึ้นกับร่างกายการต่อสู้ของระบบภูมิคุ้มกันก็คือ ทำให้ขับเมือกออกมาทำให้น้ำมูกไหลทำให้น้ำตาไหลทำให้จามเพื่อเพื่อเอาสิ่งพวกนั้นออกจากร่างกายให้ได้
อืม อ๋ออันนี้เป็นปกติปฏิกิริยา
อัน เป็นปฏิกิริยาของคนที่มีภูมิคุ้มกันไวกว่าปกติคือทำงานแบบไม่เป็นปกติไงฮะ
ครับครับ
ถ้าเป็นปกติมันจะไม่จัดการแบบนี้
อืมอืมอ่าฮะก็คือระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติ
นะฮะ ก็ก็ ค่ะคืออาจจะเพี้ยนไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่ะ
นะฮะ ครับ แล้วอาการกรดไหลย้อนล่ะครับ
กรดไหลย้อนนี่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากการพฤติกรรมการกินนะนะคะ
อืม
ถ้าอายุยังน้อยอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าอายุเยอะๆขนาดอาจารย์พิเชษฐ์อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเกิดจากระบบ ระบบการทำงานของทางเดินอาหารอ่อนแอลง
ครับ
คนสูงอายุนี่ระบบอะไรต่างๆจะเริ่มอ่อนแอลง
ซึ่งมันจะเป็นโรคที่เพิ่งเกิดเพิ่งเพิ่งมีการพูดกันถึงไม่เกินห้าปีสิบปีนี่เองใช่ไหมนะ
เอ่อ แต่จริงๆมันมีมานานแล้วเพียงแต่เรานึกว่าเป็นโรคกระเพาะ
อ๋อ
เพราะอาการมันจะคล้ายๆกัน
ครับ
แต่มันจะมีความแตกต่างเพียงแต่ว่าถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย มันจะปวดแสบบริเวณลิ้นปี่
คือทรวงอก
อ่าก็เหมือนกับเป็นโรคหัวใจบางคนนึกว่าเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันมาเกิด
ครับ
แถวบริเวณหลอดอาหารเนี่ยมันไม่มีเยื่อเมือกหุ้มแบบกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นเวลากรดไหลขึ้นมามันก็จะทำให้รู้สึกแสบร้อน
เออ ครับ เป็นกรดไหลย้อนแล้วนึกว่าเป็นโรคหัวใจนี่ยังดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ดีกว่าคนเป็นโรคหัวใจแล้วนึกว่าเป็นกรดไหลย้อนนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จะกลืนลำบาก
ครับ
อาการจะกลืนเนื่องจากมันมีการระคายเคืองแล้วก็อาจจะรู้สึกเปรี้ยวปากมีรสขมในปากค่ะ
อืม ขมคอเออนะฮะแล้วก็ยังมีอาการปวดประจำเดือนเห็นบอกก่อนก่อนจะมีประจำเดือนก็จะปวดท้อง
ค่ะ ใช่ปวดท้องปวดเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
รุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ปวดอะบางทีต้องเอา เอาหมอนหรือเอามืออย่างเงี้ยนอนทับไว้อย่างเงี้ยให้มันทุเลาลงอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เคยไปตรวจ ร่างกายประจำปีตรวจภายในอะไรยังไงมี
ค่ะตรวจประจำ
มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
ไม่อะค่ะหมอก็บอกไม่มีขนาดไม่เชื่อต้องบอกว่างั้นอัลตราซาวด์ให้หน่อยได้ไหมคือไม่มีความมั่นใจตรงนี้
อืม คือเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการปวดนี่จะเป็นทุกๆทุกๆเดือนปีหนึ่งสิบสองครั้ง
ทุกๆเดือนนะคะ ใช่
แล้วเป็นมากี่ปีแล้วฮะ
ก็จะ เป็นมาสองสามปีตอนหลังอะนะคะแต่พอมาทานบีมก็หายไปเลยอะยังคุยกับแฟนเลยว่าเออมันหายไปเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำเดือนเดี๋ยวนี้คือต้องกลับไปดูปฏิทินนะคะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเป็นประจำเดือนเมื่อไหร่
อืม อืม ก็เลยไม่รู้เลยคราวนี้ว่าประจำเดือนมาเมื่อไหร่
ถ้าไม่ได้กาปฏิทินไว้คือจะไม่ทราบเลยเพราะว่าไม่ปวดใช่
เพราะไม่ปวด เออฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาการปวดเข่านี่ตามมายังไงครับ
ก็มันเวลาเดินขึ้นบันไดอะนะคะมันก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีอาการอักเสบที่หัวเข่าใช่ค่ะ
เสียวเสียว อืม
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าอยู่ในท่าที่ผิดปกติไหมฮะเช่นท่านั่งขัดสมาธิหรือว่าทั้งนั่งพับเพียบนานๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเคยเพราะว่าจะชอบนั่งขัดสมาธิตลอดบางทีนั่งไปในรถก็ยังต้องยกขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
น่าจะเป็นสาเหตุไหมฮะอาจารย์ครับของอาการปวดข้อเข่า
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะขอโทษนะคะถ้าถามอายุ
สี่สิบหกนะคะ
สี่สิบหกคืออย่างนี้ค่ะสำหรับผู้หญิงเนี่ย ความแข็งแรงของข้อหรือ ความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยมันจะขึ้นกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงนะคะ
ครับ
ถ้าอายุสามสิบไปเนี่ยการสลายมันมากกว่า
อืม
การการสร้าง เพราะฉะนั้นถ้าอายุถึงสี่สิบนี่ก็แสดงว่าเริ่มมีการสลายอะนะคะแต่อันนี้อาจจะเนื่องจากท่านั่งด้วยก็เลยทำให้เกิดอาการก่อนคนอื่นๆเขาส่วนใหญ่คนที่จะเกิดอาการจะต้องอายุหลังห้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อืมอืม
อันนี้อาจจะเป็นเพราะชอบนั่งขัดสมาธินั่งอะไรด้วย
เพราะน้ำหนักก็ไม่เยอะ
ค่ะน้ำหนักไม่เยอะไม่น่าจะเกิดนะคะ
เออ ไม่น่าจะเกิดนะฮะ
ค่ะ
เอาละเสร็จแล้วใครแนะนำว่าเอ้ยลองบิมสิ
อ๋อ ก็คือไปร้านเสริมสวยอะค่ะ
ครับ
แล้วไปอ่านหนังสือนิตยสาร
คู่สร้างคู่สม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยเจอ ก็เลยสนใจ
ครับ
ก็เลยโทรมาที่ที่ที่ call center อะค่ะ
ครับ
ก็เลยขอเบอร์ของคุณโน้ตไปให้
อืม
ก็เลยให้คุณโน้ตมาแบบ มามาบอกอะค่ะว่าว่าอะไรผลิตภัณฑ์เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยเริ่มลองทานบีมมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาปีที่แล้วอะค่ะ
ที่อยากหายอาการแรกคืออยากหายจาก
ข้อเข่า
อ๋อเจ็บข้อเข่าอือฮึ
ใช่ค่ะ ข้อเข่าวัตถุประสงค์
อ่ะแล้วคุณโน้ตแนะนำให้ทาน
ก็ค่ะ กระปุกสีชมพูอะค่ะ
อาทรินอก
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ก็เริ่มทานมา
แล้ว
ข้อเข่าก็ก็ยังไม่ดีขึ้นแต่เรื่องภูมิแพ้ แล้วก็ปวดประจำเดือน แล้วก็กรดไหลย้อน คือมันไม่เจออีกเลยอะไม่ไม่ไม่มีอาการ
คือระหว่างที่ทานเนี่ยเพื่อที่ต้องการรักษาบรรเทาอาการบรรเทาอาการข้อเข่า
ข้อเข่าเสื่อม ใช่ค่ะ
ที่เจ็บ
ค่ะ
นะฮะแต่กรดไหลย้อนหายไป
ค่ะ ค่ะ
ภูมิแพ้หายไป
ค่ะ
แล้วก
ปวดป็ระจำเดือน
ปวดประจำเดือนก็หายไป
ค่ะ
หลังจากทานไปนานแค่ไหน
ประมาณสามสามเดือนนะคะ สามสี่เดือน
ประมาณ สามสี่ เดือน
ค่ะ
แสดงว่ามีความเชื่อมั่นสูงนะ
ค่ะ
เพราะว่าระยะเวลาที่ส่วนใหญ่บางคนเนี่ย เอ่อเริ่มแรกของการรับประทานจะท้อซะก่อนโอ้โหทานไปแล้วทำไมไม่เห็นผลคือผมย้ำก่อนนะว่าตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทานปุ๊บเห็นผลปั๊บนะยาบางชนิดทานเข้าไปปุ๊บยังไม่เห็นผลปั๊บทันทีก็มีเหมือนกันนะครับแสดงว่ามีความศรัทธาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมั่น
ใช่ค่ะ
อ้าวถ้างั้นต้องถามอาจารย์ว่า ปฏิกิริยาที่บิมเข้าไปเริ่มต้นทำงานในร่างกายของคุณหนูเนี่ย
ครับ ขอบคุณคุณต้นแล้วก็สวัสดีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่ก่อนที่ผมจะลืมเพราะอาจารย์อำไพเมื่อกี้แตะต้องผมนิดหน่อย
แก้ข่าวก่อน พาดพิงพาดพิง
แล้วก็ชอบชอบถามเรื่องอายุเรื่อย จริงๆสองสี่แปดเจ็ดพร้อมๆกัน แต่ของอาจารย์ถือว่าอายุมากผมถือว่าอายุน้อย ก็อาการทั้งหมดนะครับที่พูดถึงเนี่ยเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งคือ
ครับ
ที เอช สอง เยอะเกินไป
อืม ครับ
นะครับจากการทดสอบของเราที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับที่
ครับ
คณะเทคนิคการแพทย์เราก็พบว่าไอ้เม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยมันจะลดลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งไอ้ตัวที่ ลดลงเป็นเฉพาะตัวนะครับเรียก interleukin หก interleukin หกซึ่งเป็นตัวที่ เป็นลักษณะเฉพาะของ ที เอช สอง มันจะลดลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งเป็นลักษณะของ ที เอช สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการ ใครก็ตามที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้น
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันก็จะลดลงนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งลดลงไปก็ ที เอ็น เอฟ alpha นะ
อืม
Tumor Necrosis Factor Alpha ซึ่งจากการทดสอบของผู้ที่ใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวัน
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันก็ลดลงแล้วก็ตัวนี้ลดลงมันก็ทำให้อาการอักเสบทั้งหลายแหล่เนี่ยมันลดลงไปด้วย และนี่คือสาเหตุทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็คือมันมาด้วยกันเป็นชุด
ก็คือกลุ่มโรคที่คุณหนูเป็นเนี่ยมันมีสาเหตุเดียวกัน
เกิดขึ้นจาก ที เอช สอง เยอะเกินไป
สอง ทุกวันนี้ยังบิมอยู่
ค่ะ ยังบิมอยู่
แล้วแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับอาการข้อเข่า
ก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาเดินขึ้นบันไดก็ไออาการก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดน้อยลง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็อาการที่ว่าปวดข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยก็หายไปอะค่ะ
หายไป
นอกเสียจากว่าวันไหนถ้าเกิดนั่งขัดสมาธินานๆหรืออะไรเงี้ยก็จะ
อืมอืม
ก็จะจะมีอาการแต่
เวลาขยับ
ค่ะแต่พอกินบิมเข้าไปอาการก็หายอะค่ะ
ใช่ไหมฮะ อืม